กินก่อน ว่าไปล้างมือก่อน เผื่อได้เลียมือ
มะขามบ่ล้างบ่วะ
บ่ล้างก่อน
สบายดีพี่น้อง มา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 พี่น้อง โอ
มาเด้อมาเด้อ้นะบ่าว
แจ่วหวานพี่น้องเอ้ยน้องบูมกอยปลาแดกปุ้ง
มากินส้มค่ะผัก
มีดน้อยบ่เห็นบ่ โอ้ยน้ำลายแตก มะขามงามมาเลย เพื่อนเอามาให้พี่น้องเอ้ย เพื่อนคือหูว่าเฮาอยากกินมะขามว่ะ
นี่อีกค่ะ เราหูเด็กเนาะ
มะขามนี่อึดพี่น้องเอ้ยบัดอยู่เฮือนเพื่อนบัดเกิด มามาพี่น้องกินนะแม่ลอย ใจลอยถึงใครคะ
นะ
นางตารายจัง บ่ไปโรงเรียนตอนแลงพี่น้อง อาจารย์บ่อยู่ อาจารย์ไปรวมเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปซ้ำพ่อถ้าลูกสาวไปโรงเรียนคือบ่ไปจักเทื่อ
ก็แม่นไปก็บ่ทันไปดอก คือไปโมงครึ่ง
เอาย่อถ้วยแล้วคุยโซ่บังเด้อ
จบ
หนา คุยโซ่บังเด้อ
อ้าวสิกินหลายคนหรือสิโต
ปาดไปแล้ว ปาดเลยจะเอาลงคุย มามามาพี่น้อง หาก็กินน้องบูม เอิ้นปารีมา มาเด้อละบ่าว ป้าเมา วันนี้ป้าเมาก็มา
จ้า ลงคลิปก่อนนะคะ
แต่ว่า
สบายดี ลงคลิปก่อนเด้อพี่น้อง
ดูกางเกง
กางเกงกินหยัง
ตื้อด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 ื้อ
ให้ต่ำสวย
กางเกงเขาให้มาค่ะ ไม่ได้ซื้อ
กางเกงเสาหลังวะ ฮาเบิ่ง
กางเกงสาวหลัง
ฮาเบิ่งคือกางเกงเสาหลัง
ผ้าฝ้ายเกาหลีใส่สบายมากเลยค่ะ
เหรอ
ใช่สิ
เออ
ไหนไปทะเลตั้งนานไม่เห็นเอามาฝากสักตัวเลย ผ้ามาเลน่ะ
<laughs> ผ้ามาเลย
ใช่
ยังผ้ามาเลย
เอาใกล้มาเลเซียเนาะ
โอ้ยบ่ได้ไปหาซื้อเสื้อผ้ามีอยู่หรอกเสื้อผ้ามือสองมือสามเขามาขาย
ได้แต่ปลาหมึกมาฝาก
ในปลาหมึกก็ยังดีแล้วนะเนาะ
เป็นได้ปลาหมึกมาฝากหลาน ขอบใจละลายกินเบิดล่ะ
กินบ่เบิดกันห่วย
โอ้ย ได้มากก็ได้มากผู้เท่านี้แหละ
คอยว่าเจ้าสิเอาไว้เฮ็ดหยังคันว่ากินบ่เบิด หืม
ว่าได้มากบักหลายกับได้ผู้ละเท่านี้แหล้วพี่น้องหลาย
แม่นแหละพี่น้องหลาย
ผู้บ่ได้ก็ด่าหัวใจจัง
<laughs>
บ่ได้ใส่เสื้อมานี่เป็นเดือนเลยมุนมัด
มันเป็นหยังคือหมุดหมัด
เกี่ยวหญ้ายามมื้อเช้าคือกันนะ
เค ยเลยแล้วบัดนี้
เจอล่มเขาทองเขายังมันอันนั้นได้
เฮ้ยมันสิเป็นหยัง
ว่ามันสิเป็นหยังเนาะมันบ่สอดเนาะ
น้องบอสพี่น้องเอ้ย
โอ้คือนอนง่าย
กินนมแล้วก็หลับคาเลย ได้กอดผ้าห่ม รับปุยมุย เปิดพัดลมให้
มามามากินซุป
มาใส่หูถ่ายเนาะที่จะใส่หูได้สอนไป ใส่หูเด้แล้วสอน
ก็มาไปก่อน ฮะ
มามาปาลีโอ้ยข่อยสิอดบ่ได้แล้วได้เดี๋ยวนี้
เพื่อนถึงเอามาให้ ที่เอามาให้
น้ำลายแตกอยู่ในปากนี่ ปัวปัวอยู่
นี่ยังอันนี้
มีดสิเอามาหั่นหมักอันนี้แหละ
คือบ่หั่นค่ะคือบ่หนวดเลย
หั่นกินไปแท้
ว่ายผู้แขวดีก็ยำเบิดหน่วยแล้วมันจังแสบ
ไปแล้ว พอใหญ่ไม่ใช่
ข่อยแขวบ่ดี อู้รู้สึกอยากลาบเทาแล้วเด้อบัดนี้หิวข้าวบ่
อยากค่ะโคตรไอ้คนละ
อีร้อยอยากลาบเทาหรืออยากแกงหน่อไม้
อยากว่าทุกอย่าง
ตายแหละ
เราภาพบ่อยากแค่นั้นอยาก
คันแนวนี้เจ้าแกงหน่อไม้ข่อยลาบเทาเปลี่ยนกัน
อยากอีก
เปลี่ยนกันบัดนี้จะเอามาให้ข่อยถ้วยหนึ่งข่อยก็เปลี่ยนมาให้เจ้าถ้วยหนึ่ง
เห็ดคนละอย่าง เอาแบบนี้บ่เฮามาตกลงกัน เฮ็ดมื้อเฮาเฮ็ดกับเขาคนละอย่างแล้วมากินร่วมกัน
ตำปีแล้วมันจังคัก
มื้อนี้ให้มันได้กินสามอย่าง
เราจะอย่างผ่านแล้วแนวนู้นร้านกับถ่ายกล่องเงินมา
เห็นบ่ แพงอย่างหนึ่งเจ้าอย่างหนึ่งข่อยอย่างหนึ่ง
ตายก็ตายแล้ว
แล้วหากินอยู่เดิน
น้ำลายแตกน้ำปลาเมาเด้อ
เฮ็ดเขียวติ
ผู้ชายกินอยู่เดินน่ะ
คันบ่อยากเค็ดแขวนะห่อผักขะแยง
อุ้ย
มามาป้ากินส้ม
กินจะคำสองคำนี่นะ
อะไรก็ได้
โอ้ยเขาบ่ได้เอานั่นน่ะ
ผัก
สมผักแค่
สุดยอด พะแยงอันนี้มะขามแล้วก็ห่อใส่กัน หอมหอมส้มส้ม
คุย
ต้วย
กินสามัคคีพี่น้องถ้วยเดียวกันโลด
ต้วยบัดนี้ ต้วยก็อย่าเอาปากตรงได้ เอาปาก
อืม
ปลาเพ่ง
น้ำลายแตกเลย
มือกระล่างเรียบร้อยก่อนที่มากิน
ถ้าบ่ได้เอาในมันออกแล้วมันจังบ่ฝาด
เตรียมการไว้แล้วว่าต้องเลี่ยกินสมมัน
บ่ต้องเอาในมันออกมันจังบ่ฝาด
ไผสิเอาในออก
เจ้าผ่าให้ยังบีมันแตก
แต่แค่
หยังมันดีแท้
มันจะเข้ากัน
มะขามมันมีบี
โอ้
จิ้มในมันออกเลยเป็นโบคุยปลาแดกแห่งคัก
มาแต่ไส
อ้าวเขาบอกพอเห็นเขาหยำกินพวกพวก
ใส่ปลาลี่ผ่าบัดคือบ่เอาในมันออก
บ่มันยังแซ่บ กินแบบนี้
ผ่าแล้วมันสมมะขาม
เออ
ผ่าแล้วมันสมแห้ง
แต่แล้วของ แซ่บได้บ่ผ่าก็แซ่บได้มันก็แบบเดียวกับเฮา
โอ้ยแขว
เค็ดแขวแล้วกินมะขามมากินดำหน่วยแล้วเศร้าโลด
เอาแบะมาซะ
น้อง อร่อย
แก้วนี่จะจางหน่อยหนึ่ง
อีร้อยบ่เติมเกลือปะจ๊ะ
ปรุงใหม่แล้ว
ต้องเติมเกลือได้ร้อยก่อย
จางอยู่
มันจังนัว กระแสน่ะมันหวานเจียวแล้วเนอะเนาะมันบ่นัวเนาะ
แม่น ตะวันจะแล้วเลย
พอแล้ว
โอ๊ยอดบ่ได้พี่น้อง
ผักก่อน
พักเบรกก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง
ที่สิเบ
คุยก่อน คุยก่อนจังสิมา
ป้า
เอาต่อ
ผักอะไร
มาหนึ่งไหม
กินแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดหน่วยเดียวบ่แม่นเบิดหน่วยเดียวเบิด ขอนหน่วย
มันสมแห้งวะ
เค็ดแขวแล้วปารีเบิดสองหน่วย
สองหน่วยเลย ผมอยาก
คิดอยากแต่เขาบัดนี้ มื้อเช้ากินข้าวกับขวดจิโร่
ไปตัวเดียวค่ะ
อยู่ทางบ้านนี่แดดพี่น้องเอ้ยแดดสองสามมื้อเลยหัวลมก็ออก ลมโวยโวย ปารีได้หยังกิน
มาจับปลาแดกก๋วยเก่า
มาจำปลาแดกถ้วยเก่า หมายตั้มมาแตงกินบ่ดีกว่า
เออคือยุดแต่ละเนาะ
ปาดพี่น้องเอ้ย
ตำมะฮุ่งไว้
มักอื้อข่อย
ตำมะฮุ่งมันว่า
2 4 6 8 9ยัง9หน่วย
นี่บ่หุ้งกับบ่มีหมูกินบ่มีหยัง
น้องเก็บว่าจังได้น้องเก็บมาอุดหนุนซอยเอื้อยในเด้อนี่ยังมักอื้อ
น่ะเขาก็แย่งไป
2 4 6 8 9หน่วยหน่วยละ35 บาท
ห้าวนางงามงามบดโอ้
หน่วยหนึ่งนี่ได้อยู่ 3-4 โล เอามาไว้โดนเลยบาดนี้หมด <laughs> มันมานอนพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเป็นขาวๆนั่นนี่ตะกี้มักอื้อเรืองงามมาเลยมันก็บ่ได้แบบว่ามันเน่าดอกเนาะ โหยังแน่นตึงๆหมดดำ ทางหน้านี่ก็ขอมีเสียงแน่ เมื่อนั้น สาว แพงนั่งกินกันยัง มันอยู่ได้พี่น้องมันก็บ่ได้ว่า มันแห้งมันเหี่ยวดอก แต่ว่าหมดนี่มันมานอนใส่มันก็เลยขี้ลาย เนื้อมันก็ยังดีคือเก่าเนาะทางในมัน อ่ะเด้อ ไปได้อยากอุดหนุนซอย สาว แพง ยังเก้าหน่วย หน่วยละ 35 บาท มาอุดหนุนได้เด้อ หรือว่าน้องเก็บสิเหมาเลยบ่ เหมาแจกชาวบ้านเลยบ่ กะจัดไปเนาะ คันว่าสิเหมาเบิดกะ เหมาได้ ความป้าเมาอยู่นี่ <laughs> ความป้าเมาว่างนี่เหมาแล้วได้น้องเก็บเอ้ยค่ะ ป้าเมาไปแจก
เอ้ย วันนี้สิเอาไปแจก สิเอาไปนึ่งกินเอง
สิไปนึ่งกินเอง
นึ่งละกาสิเอิ้นผู้บ่าวมากินนำ เอิ้นลูก เอิ้นเด็กน้อยมากินนำ
แผนสูงอีกแล้ว
บ่ไปแจกแล้วมันเมื่อย
เนาะ
เออ มันก็บ่แน่ได้ ดังเถื่อมูลบาทเนาะ มันหลายโพด เด็กน้อยก็สิแจกให้เป็นเฮือนนั่นแหละดีกว่า ซั่นเขาสิมาวนเนาะ
หนึ่งก็หนึ่งกินดำหน่วยนี่แล้ว
หนึ่งก็สิหนึ่งกินกับผู้บ่าวสองคนดีกว่า
เอาเด็กน้อยมาวุ่นวายให้หยัง
แม่น เขาจะหมู่มาวน ถ้าใส่หมึกอือจ้ะน่ะ
เด้ ยังเก้าหน่วย
เออ
หน่วย 35 บาท ก็เงินกีบก็ 20,000
เออ ยังบักดีๆ หนึ่งเนาะ
ยังบักดีหนึ่ง แต่ว่าหมดมันมานอน
โอ้ หมดขึ้นนอนซื่อๆ
เออ หมดขึ้นนอนมันแหละขาวบัด เฮาก็ไปพัดออก เอาบูโรถูตวดตวดตวด มันก็เขียวงามเหลืองงามคือเก่า ซื้ออยู่ทางดำพุ้น ทางเข้าเมือง
หน่วยเท่าใด
35 บาทเนี่ย
35 บาทเนาะ
20,000 กีบ บ่แพงดอก หน่วยหนึ่งนะได้ 3-4 โลพุ้นนะคะ พี่น้องก็สิขอปิดคลิปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
คือบ่กินมันเบิด
สบายดี สบายดี รอชมคลิปหน้า